คร่าวสี่บทของท่านพญาพรหมโวหารนะครับ ก็มาถึงบทที่ 2 ตอนที่ 3 แล้วนะครับ เชิญติดตามต่อได้เลยนะครับ กำผิดเถียง สำเนียงจ่มซ้ำ ย่อมเกยมีตั๋วติด กำเข้าหูบ่สูญวอดมิด ย่อมมีตั๋วฮ้องสันดาน ถ้วยและจ๊อนเครื่องครัวสงสาร บ่มีวิญญาณยังฮู้ถูกต้อง ฟัดฟอกกั๋นเสียงดังคิงข้อง แห่งแตกในลั่นจัด ปุถุชนคนเฮาเคร่งครัด จักยิ่งกว่าอั้นเปียงใด อดเอาเต๊อะน้อง เจ้าเปื้อนบอนใจ๋ นึ่งกึ๊ดไป กำกึ๊ดนึ่งปอ ใจ้มีแต่ตั๋วแม่คำปั๊บฮ้อ หากยังมีบ่ร้าย ตกต๋าจ๋นเป๋นคนตั้นใจ๋ ย่อมมีตั๋วฮ้องแดนเด่น กันผัวเก่าน้องบ่มาตำเข็ญ ก็บ่เป๋นลายแสงนี้เน่อเจ้า เพราะผัวตั๋วเอามัวมืดเศร้า มาแปดต๋านายไหลลุบ มาละสีจม ตกจ๋มยอบยุบ สูญฝุ่นหญ้าเปอะปง หล่อนผัวเก่าน้อง บ่ปามาหลง ก็บ่ทง กำตุ๊กข์ดังอี้ บ่ฮิบ่หา ปามาแต่นี้ ถมทอกเทใส่น้อง บ่ใจ้หนี้กิ๋น อิ่มไส้เลี้ยงต๊อง ใจ้หนี้ยันย่องตำตาน บ่ใจ้หนี้ซื้อ หมากพลูอาหาร ก๋านบุญคุณบ่มีสักข้อ